สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันตอนเช้าสายๆนะครับ มาตัดผักนะครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางเดือนเมษาเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ อ่าสิบสามนะครับ วันแรกของ วันสงกรานต์เลยนะครับ ก็จะพามาดูผักฤดูร้อนนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ นี่เลย ช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันจะมีฝนนะครับ มันก็ทำให้ ฝนตกหรือว่าพายุมาอย่างเงี้ย ผักเรามีโอกาสที่จะช้ำหรือว่ามีเชื้อรา มีอะไรขึ้นมาขึ้นมาบ้างนะ เพราะว่า อากาศมันร้อนชื้นนะครับ แล้วก็จะมีแมลงด้วยนะครับ มันมันถ่ายไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะครับ มันจะมีพวกเพี้ยนะครับ ที่อยู่ข้างในกาบตัวนี้เห็นไหมนี่นี่นี่ตัวนี้เลย เป็นเพี้ยอ่อนนะครับ เต็มเลย นี่นะครับ อันนี้คือเพี้ยอ่อน ฆ่าทิ้งไปเลย มันจะมีเยอะมากนะครับ ในผักพวกนี้สลัดนะครับ ลูกค้าเขาไปกินก็จะบ่นว่ามันมีแมลงอะไรนะครับ แต่มันคือเพี้ยอ่อนนั่นแหละ มันก็ผมก็ไล่ไม่ มันก็ไม่ไปเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ แต่มันก็มีบ้างแต่ก็สามารถล้างออกได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่บางคนเขาไม่รู้เฉยๆนะครับ ซึ่งเราต้องมาลดน้ำหมักไล่แมลงนะครับ แล้วก็ใส่สารชีวพันธุ์ก็ได้พวก บี ที บี บูเรียนะครับ ซึ่งผมไม่มีเวลาทำครับ วันนี้งานเยอะด้วย ซึ่งช่วงนี้อากาศมันเปิดมากเลยนะ ตอนเช้าเนี่ย ดูท้องฟ้านะครับ ไม่ค่อยมีเมฆเลย แต่ตอนพอประมาณในสัก สามสี่ ชั่วโมงก็เริ่มจะมีเมฆเยอะแล้ว เพราะว่าตอนเย็น เหมือนจะมีฝนตกเป็นหย่อมๆเลยนะครับ ทั่วทั่วเลยนะครับ ทั่วเชียงรายเลยนะครับ แต่ปัญหาหลักคือนี่แหละ แมลงเยอะนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใคร มีเชื้อ บิวเรียเมทาลิเซียมนะครับ ควรจะเอามาใช้ในแปลงสม่ำเสมอนะครับ มันจะได้ไม่มีแมลงนะครับ ซึ่งผมทดลองว่าถ้าเราปล่อยให้แมลงมันมากินกันเองเนี่ย มันก็กินกันได้อยู่ แต่มันจะมีแมลงที่มันติดอยู่ข้างในเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันทำให้เราดูไม่ค่อยสะอาดนะครับ แต่ถ้าเรา ใช้สารชีวพันธุ์พวกนี้ แมลงพวกนี้ก็จะหายไปเลยนะ ไม่มีเลยนะครับ เขาจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเพี้ยพวกนี้มันไม่มีอาหารนะ เขาก็จะ ไม่มีแมลงตัวอื่นมากินเขานะครับ แต่ธรรมดาคือเขาก็จะมากินอยู่แล้ว เพราะว่าผักของเราเนี่ย เราไม่ได้ใส่สารเคมีนะ มันก็จะมาเรื่อยๆ เราต้องพยายามไล่หรือควบคุมเขาตลอดนะครับ ประมาณนี้นี่หน้าตาของผักสลัดแก้วฤดูร้อนนะครับหัวก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองสาม ขีดนะครับ ปกติมันต้องหกขีดขึ้นไปครับต้นหัวใหญ่นะครับ แต่มันก็จะมีประมาณ ห้าถึงสิบ ต้น ไม่ใช่ห้าถึงสิบต้นนี่หมายถึงว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะมีต้นใหญ่ขึ้นมาผสมบ้างนะ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยมันจะเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่เป็นหัวใหญ่นะครับ หัวเล็กก็จะมีนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะโดนฝนนะครับ มันจะมันจะเป็นทรงเบี้ยวๆอย่างนี้นะ นี่ เวลาฝนตกฝนกระแทกไปใบเขาจะเบี้ยวๆอย่างนี้เลยนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยเข้าหัวเป็นกลมๆเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ คืออีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ เป็นแปลงต่อจากแปลงเมื่อกี้นะครับ รุ่นรุ่นน้องต่อไปนะครับ ซึ่งโดนฝนหนักไปประมาณสองวันนะครับ ทรงก็จะไม่ใหญ่เลยนะ เห็นไหมสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็อัดน้ำหมักไปแล้วนะ ทรงก็จะรีบๆพุ่งๆด้วยนะครับ สลัดแก้วนี่ อาการหนักเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ ขายเป็นหัวหรือเปล่า ยิ่งเป็นคอส สลัดคอสก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ มันจะเริ่มมันจะเริ่มพุ่งเป็นเป็นเป็นช่อขึ้นมาแล้วนะครับ รีบรีบจะแก่ตัว อันนี้ก็ควบคุมไม่ได้นะครับ เป็น ธรรมชาติของฝนฟ้าแล้วก็ฤดูกาลนะครับ ก็ขายไปตามสภาพนะครับผม มันก็เฉลี่ยกันไปนะครับ ต่อปีนะครับ ดูผักแต่ละตัวบางตัวก็ทรงไม่ค่อยสวยอะไร แต่เป็นปกติทรงประมาณเนี้ยมันก็จะชนกันหมดเลยนะครับ อันนี้จะรอดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้ามันไม่ไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งให้หมดเลย ต้องเร่งขายแล้วก็ลงชุดใหม่นะครับ กำลัง รอดูอยู่ว่าหมดฤดูกาลสงกรานต์เนี่ย จะมีพายุมาอีกหรือเปล่านะครับ ปกติมันจะมาทุกปีเลยนะครับ เจ้านี้ก็พอได้อยู่นะ เห็นไหมใบยังไม่ค่อยแดงเพราะว่าวันนี้หรือว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะมีแดดนะ ใบก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนสีละ แรกจะเขียวปึ๊ดเลยนะครับ เริ่มจะมีแสงเข้มขึ้นมานิดนึงละ เดี๋ยวถ้าได้แดดเข้มๆแบบนี้สักสองสามวันใบเขาก็จะแดงนะครับ อันนี้เป็นเรดและปิดนะครับ อันนี้กำลังอร่อยเลยแต่ <laughs> ถ้าตัดชุดนี้ไปขายมันจะเหี่ยวเร็วมากนะครับ ต้องรอให้เขาอายุเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ เริ่มมีเพลี้ยแล้วเนี่ย เพลี้ยเริ่มลงแล้ว ควบคุมยากนะครับ ทำคนเดียวด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอตัวเอาผักไปขายก่อนนะครับ เจอกัน คลิปหน้า สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ